ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับระวังดีๆจงเก็บคำคำนี้ไว้ให้กับพระเจ้าเถอะ อย่าไปมอบให้กับมนุษย์ผู้ใดเลยอันตราย เพราะมันหายากที่บริสุทธิ์ใจยิ่งเฉพาะสังคมคริสเตียนยิ่งน่าเป็นห่วงพูดงี้แล้วกัน นะครับเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วท่อน้ำเลี้ยงสายหลัก เงินนั่นแหละพูดตรงๆเลย ไม่ต้องไปแสวงหาผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นมนุษย์ดีที่สุด เป็นไปได้ก็อย่าไปรับอะไรจากผู้ใหญ่ใจดี นะเว้นแต่ว่าคุณแน่ใจว่าสิ่งนั้นมาจากความรักเที่ยงแท้ นะ แต่ถามว่าคุณเช็คได้ไหม คุณจะเช็คยังไง ถ้าเช็คไม่ได้ก็อันตรายนะให้เราหลับตาและอธิษฐานด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมอยากให้พี่น้องเองได้อธิษฐานสำรวจจิตใจว่าคุณมีบาดแผลจากผู้ใหญ่ใจดีไหม แน่นอนผมว่าทุกคนมีแหละไม่พลาดหรอกเพราะอย่างน้อยที่สุดคุณมีพ่อมีแม่ทุกคนโดยสัญชาตญาณจะนับพ่อแม่เป็นผู้ใหญ่ใจดีกันหมด โดยที่เขาไม่รู้ว่าพ่อแม่นั้นก็เป็นมนุษย์และมีความบกพร่อง พ่อแม่คือพ่อแม่เราต้องนับถือพ่อแม่ แต่อย่านับถือพ่อแม่ในฐานะของผู้ใหญ่ใจดีเพราะท่านจะทำให้คุณเจ็บปวดแน่ๆไม่ว่าท่านจะรักคุณมากขนาดไหนท่านก็จะทำให้คุณเจ็บปวดเพราะท่านเป็นแค่มนุษย์ พี่น้องสารภาพบาปตอนนี้ก่อน พ่อแม่ไม่ได้ไม่เคยขอให้คุณบอกให้พ่อแม่ตั้งนั่งในตำแหน่งผู้ใหญ่ใจดีของคุณพ่อแม่ไม่เคยขอแต่คุณเองต่างหากที่เป็นคนตั้ง พ่อแม่ก็รู้ตัวพ่อแม่ไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบพ่อแม่ไม่ได้มาขอว่าให้นับพ่อแม่เป็นตัวอย่างชีวิตเป็นผู้ใหญ่ใจดีของคุณ แต่โดยธรรมชาติของคุณที่คุณยังไม่รู้จักพระเจ้าคุณมักจะเอาพ่อแม่มานั่งในตำแหน่งนั้น และพ่อแม่ก็ผิดพลาดได้และเกิดความบาดเจ็บ พี่น้องสารภาพบาปก่อนว่า คุณได้ตั้งมนุษย์ขึ้นเป็นผู้ใหญ่ใจดีในใจของคุณคุณสารภาพบาปก่อนนั่นคือความผิดของคุณ ไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่ นั่นคือความผิดของคุณเองที่คุณดันไปตั้งมนุษย์ขึ้นมาเป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณ เป็นความผิดของคุณเต็มๆไม่ใช่ความผิดของใคร ไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่คุณแม้ว่าเขาจะทำผิดแต่นั่นไม่ใช่ความผิดของเขาในประเด็นนี้ นี่คือความผิดของคุณคุณสารภาพบาปตรงนี้ก่อน คุณผิดเองที่เอาเข้ามาตั้งในพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณ เราผิดเองที่เอาอาจารย์คนนั้นเอาอาจารย์คนนี้มาตั้งเป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณความผิดคุณไม่ใช่ความผิดเขา ความบาดเจ็บตรงนี้ไม่ใช่ความชั่วของเขาแต่เป็นความผิดคุณเองที่คุณได้ไปนับเขาเป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของคุณ คุณถึงบาดเจ็บ เป็นความผิดของเราเองสารภาพบาป และเมื่อสารภาพบาปแล้วนะครับผมอยากให้พี่น้องเองได้เชิญพระเจ้า กลับเข้ามาในตำแหน่งนี้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์สูงสุดพระเจ้าผู้ทรงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดพระเจ้าที่ทรงมาบังเกิดเป็นพระเยซูคริสต์และตายเพื่อเราที่ไม้กางเขนตายไป3 วันและเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อไถ่บาปให้กับเรา พระเจ้าองค์นี้เท่านั้น ที่คู่ควรจะนั่งในตำแหน่งของผู้ใหญ่ใจดีในใจของเรา พระเจ้าองค์นี้เท่านั้นที่คู่ควรจะนั่งในตำแหน่งของพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเราผู้เดียวเท่านั้น ที่นี้จะไม่เหลือให้ใครไม่มีผู้ใดคู่ควร พี่น้องเชิญพระองค์เข้ามา เชิญพระองค์กลับเข้ามาเพื่อคุณจะไม่ต้องขึ้นไปนั่งบนตำแหน่งนั้นเองด้วยตัวเองเพราะนั่นจะยิ่งไปกันใหญ่ คุณจะยิ่งทำลายตัวเองไปกันใหญ่ ถ้าที่นั่งนั้นยังเหลือใครคุณก็ไล่ออกไปให้หมด และจริงๆไม่เคยมีใครขอเข้ามานั่งคุณเองเอาไปตั้งเราเองที่โง่ไปสถาปนาให้คนคนนั้นคนนี้มานั่งตรงนั้นเราเองที่ผิด ยกเลิกทั้งหมด ขอยกเลิกทั้งหมดที่เคยเรียกใครว่าพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณขอยกเลิกทั้งหมดเป็นความโง่ที่เราเคยถูกสอนต่อๆกันมา และขอเชิญพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรานั่งที่นั่นแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ขอเชิญองค์บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนั่งที่นั่นแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ขอบคุณพระเจ้า และจากนี้เป็นต้นไปขอให้ชีวิตของเรากับพระเจ้าของเรา ผู้ทรงรักเรา ผู้เป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่เพียงผู้เดียวในชีวิตของเรา ผู้เดียวที่คู่ควรได้มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ได้รู้จักพระองค์มากขึ้น ได้เข้าใจความดีงามของพระองค์มากขึ้น ได้เข้าใจเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านมามากขึ้น ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน